สวัสดีครับผมแฟนเพจแฟนคลับ เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคน มื้อนี้ก็เป็นมื้อวันที่สิบเอ็ด เดือนมีนาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับผม มื้อนี้ฮั้วเฉาเย่าก็มีงัวมาแนะนำให้แฟนเพจแฟนคลับพิจารณาสองแม่นะครับเด้อ สายเนื้อครับผมแม่หนึ่งออกสไตล์ประมาณไทยกลางห้องแม่หนึ่ง เล่มันมันเล่นะครับตัวนี้ ลูกผสมนะครับเนาะ แม่นี่สมัยมีใบมีหลอดให้นะครับเด้อ เปิดแพ็คคู่ไปเนาะครับเนาะแฟนเพจแฟนคลับขึ้นมาอยากได้กะ ทักมาโทรมาได้ครับเด้อแม่นี่ก็เป็นงัวบดๆดีนะครับเป็นงัวออกสไตล์ประมาณไทยกลางเขาไปหาใหญ่เนาะครับเนาะแม่นี่ นี่แหละครับ งัวเชื่องดีนะครับเด้อ เชื่องเป็นเชื่องครับ ทั้งสองตัวนะครับเด้องัวเชื่องเชื่อง แฟนเพจแฟนครับขึ้นมากอยากได้ก็ ทักมาโทรมาเลยครับเด้อ เปิดไว้บ่หลายครับงัวสองตัวนี่แม่หนึ่งสมไว้แห่เนาะครับเนาะ เลี้ยงง่ายๆปล่อยไว้ทงไห้ทงนาเบิดเท่านั้นครับทางพี นี่ครับออกสไตล์ประมาณไทยกลางเขากิมิดำหูดำคอเข้าดำครับแม่นี่ หางเลือกหางลามดีครับเพิ่นนะครับ มาเบิ่งมันเล่เล่มันมันครับ สายเล่นี่ก็ ลูกตัวที่สองนะครับเนาะที่สมไว้ให้เนาะครับเนาะเป็นงัวเชื่องเชื่องครับผม จับได้ใบได้รูปได้คำได้เนาะครับเนาะเชื่องเป็นเชื่องครับงัวแม่นี่ เหมาะสำหรับแฟนเพจแฟนคลับ เอฟ ซี เอาไปให้ผู้ใหญ่เลี้ยงอะครับผม ให้ผู้เฒ่าเลี้ยงเนาะให้ผู้สูงวัยเลี้ยงครับผม แม่นี่สมมาให้ได้ครับมีใบมีหลอดให้ครับนี่แม่นี่ เปิดไว้แพ็คคูบ่หลายนะครับเด้อ สองตัวนี้เนาะครับเนาะ เปิดไว้ สองตัวก็หกหมื่น สามพันครับผมหกหมื่นสามพันเนาะครับเนาะ แม่นี่สมไว้แล้วครับผม ถือเป็นถือครับหัวหัวเฉาเจ้า ระดับความสูงก็อยู่ที่ แม่นี่ก็อยู่ที่ประมาณร้อยสามสิบเนาะครับเนาะ แต่ว่าแดงๆออกมันเล่แม่นั่นก็อยู่ประมาณร้อยสามสิบสี่สามสิบห้าเนาะครับเนาะ นี่ครับแม่นี่ ประมาณร้อยสามสิบสี่ร้อยสามสิบห้าเนาะครับเนาะ ตัวร้อยสามสิบบวกมีแน่นอนครับผมออกสไตล์ประมาณแม่นี่ งูเชียงเชียงดีอยู่ด้วยครับเด้อ จับได้บายได้รูปได้คำได้ขึ้นกันครับแม่นี่ก็ได้ คัดสรรเข้ามาถึงได้งูเชียงเชียงนาะครับเนาะ ขัดพอพันได้เลยครับนี่ ตัวนี้ครับจิมี่เพิ่นดำ คอเขาดำ หกหมื่นสามพันถึกเป็นถึกนะครับเนาะ เปิดยกแพ็คคู่นะครับเด้อ ในราคานี้เนาะครับเนาะ แม่นี่ล้อผสมครับผม ไม่ใช่ยอกน้ำเข้ามากับแม่นี่เปิดอาการติดสัตว์ก้อนครับผม แม่นี่สมไปเลยเนาะครับเนาะ สมบามันมีใบมีหลอดให้ครับผม จำไม่ได้เนาะครับเนาะว่าสมพออะไรเนี่ย ไว้เนี่ย หลายโตครับผม อยากได้งัวถึงเครื่อง ออกมันเล่เล่มันแม่นี่ก็ แพ็คคู่คู่นี่ไปก็ได้กันนะครับได้มิจะตัวเชียงเนาะครับเนาะ จับได้ใบได้รูปได้คำได้เนาะครับเนาะ ให้ผู้เฒ่าเลี้ยงให้ผู้เฒ่าผู้โอเลี้ยงครับผม เพราะว่าให้เด็กเล็กเด็กน้อยเชียงเชียงแนวนี้ก็ได้กันนะครับผม เป็นงัวเชียงเชียงดีเนาะครับเนาะงัวแม่นี่ ขึ้นมาอยากได้งัวราคาถึกๆที่ก็โทษด่วนนะครับเด้อ เปิดราคานี่ก็พร้อมส่งนะครับผม พร้อมส่งนะครับเนาะ นั่นนะครับนาย ต้นตัวลึงคอลึงท้องมัน ลึงท้องลึงคอเพิ่นนี่หลายเด้อครับเด้อนี่แม่นี่เนาะครับเนาะเชื่องอีกต่างหากครับเนี่ย เชื่องอีกต่างหาก มันเล่เล่มันนะครับเนี่ย นะครับย่างเขามาหาคน คนนั่งอยู่เด้อครับเด้อนั่งย่องๆไปจะมายุ่งเขานี่นี่ ไป นี่อิจฉาคนเป็นครับผม เป็นเพรูปให้แม่นึงอีกแม่นึงก็ย่างเขามาเนาะครับเนาะ เนี่ยครับอีกแม่นึง แม่นี่นะครับเด้อ เปิดแพ็คคู่กับย่ำราคาอีกครับผม หกหมื่นสามพันนาะครับเนาะ ราคาแสนมิตรภาพครับนี่ มิตรภาพเป็นมิตรภาพแล้วครับผม แม่นี่ล้อผสมนะครับเนาะ มันเล่เล่มันนี่สมให้แล้วครับผมสมไว้ให้แล้วครับเนาะ เอ้ย แม่นี่ยังว่างนะครับแม่นี่สมพานรอบม้านะครับเนาะแม่นี่ก็ได้ ก็ต้องรอ พุ่นนะครับสามเดือนพุ่นนะครับยังสิเช็คท้อง เวิบ เวิบ ขาถกนะครับเด้อ ก็ถึงมื้อนี้ก็ เอาไปคลิปกับเสานะครับเนาะเมื่อเป็นแนวนี้ก็ได้ ทันสมัยครับทุกมื้อนี่เป็นแนวนี้ก็ เป็นหมอไม่ให้ก็เทื่อเดียวกับเสาแล้วครับผม เอาละครับคลิปนี้แฟนเพจแฟนคลับที่เบิ้งยางจูใจเนาะครับเนาะ นี่ครับสองแม่นี่นะครับเด้อ เบิ้งไกลๆจักหน้อยครับผม ขอบคุณนะครับแดง แดงเมื่อโตดีเด้อครับเด้อง้อแม่นี่บ่มีสีอื่นแจ่มเลยเนาะครับเนาะ แดงแดงเข้มๆครับผมนั่นนะครับตามนี้เลยครับผม